เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมครับนายคุณฤทธิ์คุงก็วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ เอ็ม ซี อลันอลันปะวะ เอ็ม ซี อลันนะผมใช่ปะวะเดี๋ยวอลันสองประมาณอลันหรืออลอนนี่แหละนะครับผมอันนี้ผม เอ็ม ซี อลอนอลอนสองนะครับผมก็ ไอ พี ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้าน description แล้วกันนะครับผมอะไรอย่าปืนฟรีขอบคุณครับเอาแล้วมันแลกกระจกกูต้องหาจากไหนอืมบล็อกไดมอนด์เดี๋ยวไปหาก่อนอ้าวทำไมผมเปิดไม่ได้กล่องศูนย์คลิกขออะไรก็ได้นะธนูธนูเย็ดเคธนูผมธนูอะไรไม่รู้สุบระบะตะปะตะตู้ธนูอะไรวะ X ด้วยโอเคอะไรสักอย่างนะผมสุบระบะตะตู้ไม่รู้นะวันวะเกาะเราไม่จำเป็นนะผมเอากระจกมาหนึ่งอันเราจะไปเอาปืนนะไม้อย่าพึ่งบังคับอย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่งแล้วก็ protect free ขอบคุณครับแล้วก็อะไรออนไลน์อ้าวขอออนไลน์ครับได้ดาบไม้ไม่รู้เพื่ออะไรไม่รู้เพื่ออะไรนะครับผมดาบไม้ผมเอาปืนฟรีครับอะไรนะรู้สึกจะเป็นปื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 นเป็นอะไรช่างมันนะผมเป็นแบบปืนอะไรนะปืนไอ้นี่คือปืนปืนพกอะเออปืนพกนะครับผมอะไรนะ quest ออนไลน์ต้องหาออนนี่คือสองหมอให้โดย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 รับของออนไลน์เซอร์สตาร์เท่าไหร่ครับเราก็ต้องหา name tag หนึ่งชั่วโมงโอเคจัดไป name tag อ้าวดาวออนไลน์ดาวออนไลน์ใช้ได้ item ดาวออนไลน์ใช้ได้ item หนึ่งชั่วโมงดาวใช้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ฟรีโอเคอ้าวเอ้ยอ้าวเฮ้ย ไม่ <laughs> ทันตอนนั้นตาไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ก็กระตุกได้วาร์ปตีบอสเรายังไม่ไปปีกสุดแจ๋วอันนี้จะเป็นรายชื่อแอดมินแล้วก็ตำรวจครับผมตำรวจตำรวจหัวคิกไม่ใช่ละกดตำรวจไม่ใช่เหมือนกันก็เป็นพลิสตำรวจนะครับชื่ออ่าอาร์อาร์สมอนอาร์เชี่ยอะไรวะอ่านยากอ่านยากคือเป็นตกปลาแอดมินเลิฟอ่าแอดมินบุ๊กกี้สองสองนะครับผมบุ๊กกี้สองสตาร์เดอะลาเซอร์แมนแล้วก็เนี่ยไม่รู้อ่ะไม่รู้อีกอันนี้อะไรนะบิ๊กแอดมินแอดมินใหญ่ นาย นายบาร์กนายบาร์นายแบงค์ เออ ชื่อแบงค์นะครับ นี่ใครเนี่ย ไม่รู้อีกแล้ว คนไม่รู้ผมจะรู้ไหมรายชื่อบุคคลสำคัญ ไม่รู้ผมจะรู้ไหมเนี่ย อะไรนักสร้าง เออ น่าจะเป็นรถ builder นะผม เทเลซิสวัน แล้วก็ staff คนออกแบบ spawn ก็ เคน เคนนาดี เคนนาดีนะครับผม เอ้ยมาเป็นรีวะ เคนนา เคนนี เคนนาดีอ่ะ ไม่ใช่นะผม แอดมิน โคออฟ โคออฟ โอเค เรามารู้เรื่องแอดมินท่านนี้กันก่อน enchant ซ่อมของขอบคุณครับ นี่ดีนะ ที่รู้ว่าผมไม่มี enchant เนี่ย อะไรอ่ะ ฟรีเหรอ โอ้ ขอบคุณครับ thank you หลายๆ ซ่อมของร้อยบาทไม่มีตังค์ครับผม เราไม่ซ่อม เราเป็นคนจริงใจครับผม เราจะไม่ซ่อม เราคนจริงใจ เราไม่ซ่อม enchant ปืนได้ปะ <laughs> enchant ปืนได้ปะ เอา enchant ไม่ได้เฉย แต่ enchant ปืนได้น่าจะหามาก แบบปืนแบบเรื่องแสงอะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็ร้านขายของต่างๆ admin shop บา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 ก็มันกันไม่เลยก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา โอ้โห protect สำหรับคนเติมร้อย protect bedrock โอ้โหเย็ดแค่ ซ่อมสัตว์ได้ทั้งหลังเลยเนี่ย มีด้านหน้าด้านหลังด้วย โอเค แล้วก็อะไรปืนเหรอ เอ้ยไม่ใช่ปืน <laughs> นึกว่าปืน อ่ะ อะไรเนี่ย shop stop stop หยุด ทำไมผมต้องหยุดด้วยครับ เอ็น พี ซี quest quest เอ็น พี ซี อ้าว ไหนวะ เอ๊ะ มีคนเดียว อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ นี่สองไอ้แม่มด พิก พิกแอคป่ะ พิกแอคมาส มาสเตอร์มั้ง นะผม อืม ไอ้ซูเปอร์ คลา เคลฟ พิกแอค แล้วก็ อัลตร้าพิกแอค อันเนี้ย แอคเอนชาร์ โอ้ อันนี้อะไร แอค อัลติเมทโก โอ้โห แอคอัลติเมทเดมอน จะก็เป็นเทนไง โบมาสเตอร์ แตง แตงไทยหนึ่ง แตงไทยหนึ่งกับแตงไทยหนึ่ง เป็นแซมมี่สองสี่ กว่าจะได้แต่ละอัน อันเนี้ย X โบเลเวลสิบ โบเลเวลสิบห้า โอเค ธนูนะครับผม แฮนด์ เฮด เฮดมาสเตอร์ หมวก อะไรนะ ชูก้าไฮเปอร์สี่ ชูก้าไฮเปอร์สาม อะไรก็ว่าไป ซอส ซอสมาสเตอร์ อันนี้เราไม่มี นี่ดูนี่ก่อน อะไร ซอสเลเวลสิบ มันก็เป็นเลเวลสิบห้านั่นไง และนี่ก็ บุ๊กมาสเตอร์ เพื่อ บุ๊ก บุ๊กบ็อก S E A D Head บุ๊กบ็อกเฮด สำหรับใส่หัว วิลเลเจอร์ก็ไม่มีอะไร แม่ผมราคาซอมบี้ สวัสดีครับแมว เทปทูห้าสิบทู เทปทูห้าสิบแปด เซตห้าสิบทู What the fuck อันเนี้ยเซตสามร้อยถูกโอ้โห ผมไม่ผมมีปัญญานะสามร้อยผมไม่เติมนะผม เอางี้ดีกว่าผมเติมเซต อะไรห้าสิบทูแล้วกันนะครับผมการเติมเงินแอดมินเท่านั้นราคาห้าสิบบาท งั้นผมจะเติมห้าสิบทูนะผม ซึ่งผมจะมาซื้อไอ้นี่ แทนแล้วกัน อันนี้นะผมปีกสุดเทพนะผมห้าสิบทูผมจะแจกหรือไม่น่าก็ได้ทั้งเซตนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ทั้งเซตหรือเปล่า ถ้าถ้าเขาไม่ให้ทั้งเซตเขาให้เลือกผมจะแจกเป็นปีกสุดเทพแล้วกันนะผมแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมกดไลค์ กดไลค์ประมาณยี่สิบไลค์แล้วก็ยอดวิวถึงห้าร้อย ห้าร้อยสิบเมื่อไหร่ผมก็จะทำการแจกทันทีนะครับผมก็ พอถึงห้าร้อยห้าสิบเมื่อไหร่ผมก็จะทำคลิปแจกปีกนะครับผมแจกปีกเออไม่ใช่แจกปีก เจอ การเฟิร์ส ปืนระดับหนึ่ง โห master โอเคจอบสีทอง enchant diamond master อะไรวะโอ้โหได้แค่ diamond ธรรมดาไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องเป็น diamond master ด้วยอ่ะ ใน diamond ธรรมดาไม่ใช่เหรอเอาไปทำอะไรได้ เนี่ย ซูกาซูกาอะไรของมันวะ ออนไลน์ กดไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลย มันกระตุกไงครับมันก็กดไม่ค่อยติดนะครับผม ประตูอะไรเนี่ย อือประตูอะไรเข้าไปด่วน โอ้โอ้อ่ะ มันก็เหมือนกันนี่หว่า เออพอมาตรงโน้นปุ๊บเราก็ไปทะลุตรงโน้น แปลก แปลกจริงๆนะครับ มีวัวด้วยสลับข้าววัว เอาพูดถึงวัวผมก็หิวพอดีเลย เฮ้ยนี่เขากดเหรอไม่ใช่ แล้วกูออกไงเออนี่ปัญหาเอาทางนี้โอเค สปาออกทางนี้ป่ะ ไม่ครับสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะออกทางไหน ขอกลับคำแป๊บ ออกทางนี้ก็ได้ เราไม่สนว่าออกทางไหน ทำตรงไหนดี โอ้ย game mode cat girl เหมียว แอด เอ้ากูตก S A W N เขียนผิดนี่เอง โอเค ในเมื่อเรากลับมาแล้วแล้วเอาของฟรี ของฟรีอยู่ไหนครับ ผมต้องการของฟรีอย่างแรงนี่ใช่เป็นของฟรีง่ายๆค่ะ ของฟรีครับของฟรีมีไหมครับ อ๋อยังมีอาหารนะอาหารขออาหารหน่อย เอาอาหารอยู่ไหนวะเฮ้ย ไม่มีอาหารเหรอ โอ้ my god ขอบคุณพระเจ้าไม่มีอาหารให้ แม่งเซิร์ฟเอาชีวิตรอดชัด ก็เอาชีวิตรอดอย่างรู้ดีกว่า ไม่มีอาหารให้กินเลยเหรอ ตกปลาไม่ได้เลยหรอ ศูนย์รวมเหล่า monster ต่างๆ โอเคมันก็รวมจริงๆอยู่นะ <laughs> Diamond Bridge อ่า Diamond ตาของ Diamond กดปุ่มเลือดกดปุ่ม ฟัวโอ้ยมดมดไต่ อะไรเนี่ย โอ้โห ประตูว้าไปเหรอ เออมันจะเพิ่มเลือดให้ด้วยแล้วกันเอาเป็นว่า สร้างบ้านเรายังไม่ไปแล้วกันนี่เหรอ นี่เลยนะ โอ้โหกระตุก ทีม player สร้างแคนใช่ปะโอ้โห โอ้โหคำสั่งสร้างสร้างทีม อีเวนต์ยังไม่เปิดบอสกูไม่ไป พี วี พี กูไม่ไป อันนี้อะไรกูไม่รู้อันนี้อะไรนครแอดมิน ไปด้วยดิ ไหนวะนครแอด โอเค เข้าใจแล้ว เราจะไม่เสือกเรื่องของแอดมินนะครับผมนครอ่ะเออนั่นแหละครับผม The End ไม่ไป เฮียมอนเรายังไม่ไปเราไปมาแล้วนี่หว่า Nether เราก็ไม่ไป พี วี พี เราก็จะไม่ไป สร้างบ้านเราก็ไม่ไปแล้วก็มาโปรโมทแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ อย่าลืมผมไลค์ยี่สิบ แล้วก็ยอดวิวห้าร้อยห้าสิบจะทำการปีกแล้วผมปีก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 นะครับนั่นแหละปีกแล้วผมก็อ้าวกูยังยังไม่ได้เลือกเพศเลยนี่หว่าเลือกเพศทำไมวะ งั้นเราไปดูเลือกเพศกันก่อนแล้วกัน ให้อาหารเตียงต่าง เพศด้วยตรงนี้เหรอ นี่ไงกูเจอแล้ว มีอะไรบ้างเพศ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  ไม้บอกทอมตุ๊ด เกย์หญิงชาย นี่ผม <laughs> เกย์ ความในสัตว์ไม่ให้เลี้ยงอ่ะ ไปไหน ไม่ให้เลี้ยงให้ตายก็เลี้ยงไม่โต ใช่ปะ นายเป็นเกย์ใช่ปะหยอกฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงเราก็มีอะไร มีใครเป็นเกย์บ้างวะอ่ะ นายไบเกใช่ไหมหยอก หยอกใครวะไม่รู้จัก แล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ยี่สิบกดแชร์กด subscribe แล้วก็ยอดวิวห้าร้อยห้าสิบก็จะทำการจูบขี้จูบขี้อะไรแจก แจกไม่ใช่แจกเคียวแจกไอปีกครับผม นั่นแหละแล้วก็ ไปแล้วผมบ๊ายบายเย่ไอพีด้านล่างนะครับผมก่อนไปแล้วก็ สักเซตหนึ่งยิงปืน ไม่รัวปะวะปืน โอเคมาแล้วผมบ๊ายบาย เย่เราแค่รีวิวสปาเฉย